ครับทุกคนวันนี้ทุกคนอยากให้เราสอนทำอะไรก็บอกมา ตัง20ขอเก็บไว้ก่อน
เก็บแล้วจะหาเจอ
ครับจรวดหรือว่าเครื่องบินนี่แหละไม่แน่ใจ มันแรงมากออกไปถนนแล้วมันจะ ตอนเช้ากับ ตอนนั้น ออกไปเลย ใครที่มาก็เห็นขนาดนั้น เราจะให้น้ำเดี๋ยวให้น้ำเก็บให้เลย คนบอกว่าทำไมเราถึงเนี่ยทำแบบนี้ พับแบบนี้ นะครับให้มันตรงแล้วก็พับ เหมือนจรวดเลยนี่ แบบนี้สองด้านนี่สองด้านนี่แบบนี้ สองด้านเลย ทุกคนบอกว่าทำไมมันแรงมากๆมันแรงโคตรแรงอ่ะเมื่อวานไปเล่นกับเพื่อนมาก็เลยมันแรงไง นี่ทำแบบนี้นะ นะ ทำให้มันตรง ตรงให้มันเท่าตรงเส้น นี่แล้วเราก็เนี่ยกลับด้านมานะ แล้วเราก็พับเหมือนสามเหลี่ยมเดิมสามเหลี่ยมเหมือนที่เราพับจรวดแบบนี้ แบบนี้ เดี๋ยวพับให้ดู นี่ นี่นะสองด้าน เพราะมันเป็นอะไรไม่รู้เหงื่อมันติดไงคอไง ทำไมไม่ไปอยู่ห้องแอร์เย็นๆชอบอยู่ร้อนๆอ่ะมันคนแล้วก็พับ นี่พับแบบพับแบบประกบกันเลย พับแบบกระปุก นี่เราอยากให้มันแหลมก็แหลม เนี่ย เราเอาไม้บรรทัดมานะ วัดดู ให้มันถึง ประมาณ5 ขีดอ่ะ5 ขีดนี่ เดี๋ยวพับให้ดู5 ขีด5 ขีดมั้ง ก็เคยพับอยู่แต่ว่าจำไม่ได้ จำไม่ได้ ตา เป้า มาผิดละทำผิดละเป็นไง มันไม่ผิดไม่ใช่ดิผิดถูกแล้ว อ๋อถูกแล้ว ลืมดู งั้นทำแบบนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้ประกบกัน แล้วก็ทำแบบนี้นะ พับแค่หนึ่งแผ่นแล้วก็กางนี่ อันนี้จบ2 นาทีหรือเปล่า ถ้าอยากพับก็เตรียมกระดาษมาที่นี่ได้ นี่เสร็จแล้วหรือว่าจะพ่อแม่ไม่เคยเล่นก็ ขอกระดาษหน้ากลางมาทำก็ได้นี่ ลองให้ดูเลย นี่นะ